สวัสดีค่ะ พบกับแย้ทีวีแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะแย้จะมาบอกวิธีการทำผมอย่างไรให้ผมไม่เสีย แล้วก็ทำผมสวยไปงานเลิศแล้วก็แบบผมสั้นอย่างนี้ก็เรียกว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของทรงซ้ำทรงเดิมได้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำ hairpiece มากมายมหาศาลกล้อง pan ค่ะ pan ค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ เราก็จะแบบว่ามาแสดงอิทธิฤทธิ์ของ hairpiece ให้กับทุกคนได้เห็นกันนะคะ ที่เราเห็นกันแบบ traditional หรือแบบคลาสสิกโบราณ ก็คือเขาจะต่อความยาวสาวความยืดให้กับเรานั่นเองนะคะ ซึ่งแย้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าแย้เป็นคนที่มีผม2 layer ก็คือเอาพูดง่ายๆก็คือผมอันนี้คือผมจริงแย้นะคะ นี่เลย อันนี้คือทรงปกติสมมติว่าแบบไม่ได้มีอะไรมากไปหาครอบครัวหาพ่อหาแม่นี่ก็จะเป็นทรงธรรมดาปกตินะคะด้านหลังก็มัดไว้อย่างนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีผมยาวอันนี้มาเพื่อที่ว่าสมมติว่าเราจะต้องไปงาน แล้วก็ยังมีผมยาวอยู่ แล้วก็มีความเป็นชะนีอยู่นะเราก็อาจจะแบบว่าม้วนขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบติดกงติดกิ๊บไปอย่างนี้เก๋ๆสวยๆเห็นปะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นแนวแบบปล่อยผมทำไงอันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ายายม้วนไว้เมื่อคืน ตื่นมาไม่ได้ทำอะไรกับผมเลยค่ะยายก็หา hairpiece ที่มีความยาวแบบประมาณเนี้ยมันเหมือนจะสั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราติดเราจะติดช่วงนี้มันก็จะยาวลงมาช่วงนี้นั่นเองนะคะ วิธีการติดง่ายๆค่ะ เราดึงผมขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ ติดมันไป แหมะเรียบร้อย นี่คือวิธีการติด hairpiece ที่ง่ายมากบางทีเราอาจจะเคยเห็นคนติด hairpiece แบบเฮ้ยทำไมมันยุ่งยากลำบากทำไมมันโป๊ะทำไมอย่างนี้อย่างนี้ได้เห็นป่ะอันเนี้ยคือง่ายมากคือแค่ดึงผมปุ๊บปั๊บแล้วก็ติดแป๊บแป๊บแป๊บเสร็จเรียบร้อยกลายเป็นผู้หญิงผมยาวซะอย่างนั้นนะคะ หรือว่าใครแบบว่าอยากจะมีลูกเล่นก็อ่ะนิดนึงม้วนม้วนม้วนแล้วก็แค่ติดอย่างนี้ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ติดอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบ เฮ้ยมีการลงทุนดูเป็นผู้หญิงผมเยอะผมยาวผมแน่นผมหนานั่นเองนะคะ สวยอันนี้คืออันที่สองนะคะเขาก็จะมีความยาวพอสมควรนะคะ แล้วก็ม้วนเป็นเกลียวตรงปลายค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วตามธรรมชาติเราก็ต้องทำผมจริงให้มันม้วนพอๆกัน ซึ่งโชคดีมากเลยที่มันม้วนพอกันนะคะ แต่จริงๆแล้วผมไซส์ความยาวประมาณเนี้ยไม่ได้เหมาะกับผมแย้เท่าไหร่หรอกแล้วก็อย่างหนึ่งอันเนี้ยเห็นป่ะเห็นหวีป่ะมันเป็นหวีที่ไม่มีหมุดตรงปลายเอาง่ายๆว่าถ้าเราเอาหวีที่เนี้ยมาหวีหนังหัวเราเราก็เจ็บหนังหัวของเรานั่นเองเพราะมันจะทิ่มแต่ว่าหวีอย่างเงี้ยมันเหมาะสมกับ hairpiece อย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราหวี hairpiece เนี่ยมันก็จะพันกันน้อย นะคะเดี๋ยวลองติดอันนี้ให้ดู มันเป็นความยาวที่ไม่เหมาะสมกับแย้แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นที่มีผม layer เดียวที่ยาวพอสมควรนะคะ มันก็จะเหมาะสมนั่นเองค่ะ เทคนิคเดิม เพิ่มเติมคือความยาวประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะ มันจะกลายเป็นว่าผมเรายาวขึ้น แต่ว่า layer สั้นกับ layer ยาวมันจะแบบว่าไม่ค่อยจะตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะ แต่ก็โอเคเนี่ย ก็จะคล้ายๆอันเมื่อกี้นะคะ แต่ว่ามันก็จะแยก layer ชัดเจนนิดนึงนะคะ ก็สวยดีค่ะลองดูหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ สวยงามตามท้องร่องค่ะ ชิ้นที่3นะคะ ชิ้นนี้ก็จะแบบว่ามีความ curly <laughs> มันจะค่อนข้างม้วนกลมมากเลยนะคะ ซึ่งดังนั้นค่ะผมจริงของเรานี่ก็ต้องม้วนตามนะคะ ให้มันได้ curve เท่าๆกันนะคะ แต่ว่าแย้ก็ขี้เกียจม้วนและก็ลองดูเลยแล้วกันนะคะ ว่าติดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เป็นไง มันก็จะ <laughs> เป็นคนละ layer กันนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนแย้ไม่ขี้เกียจค่ะแย้ก็จะม้วนผมแย้ตรงนี้ให้มันได้เป็น curve ที่องศาเท่ากันกับเจ้า hairpiece นี้ ผมของเราก็จะกลายเป็นแบบว่าแม่นางผมหยิกเป็นแหม่มนะคะนั่นแหละค่ะ ก็เลยจะมาแนะนำค่ะว่าใครที่แบบชอบม้วนผมให้มันโค้งมากๆอย่างเงี้ยเราก็ซื้อ hairpiece แบบนี้มาติดได้นะคะ แล้วมันก็ดูไม่หลอกด้วยเพราะว่า hairpiece สมัยเนี้ยจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบวิกมันจะมันแล้วก็เงาโอเวอร์เบอร์10อะไรอย่างงี้นะคะ สมัยนี้เขาทำให้คล้ายผมจริงมากยิ่งขึ้น ก็คือมีหลายสีก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็นส่วนของ hairpiece ที่เป็นแบบติดข้างในนะคะ แล้วก็ผมตรงค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า <laughs> เคยติดไปเที่ยวแล้ว แล้วแบบดันไปม้วนผมจริงไง แล้วผมจริง curl ก็เลยโป๊ะแตกเลยนะคะ ดังนั้นก็เลยจะแนะนำนิดนึงว่า ถ้าเกิดว่าใครไม่เชี่ยวชาญจริงๆ หรือผมจริงมันไม่ได้ตรงเหมือน hairpiece สุขภาพผมคนละอย่าง ก็ไม่อยากจะแนะนำให้ซื้อมาใช้นะคะ เพราะว่ามันโป๊ะแตกอะเข้าใจปะอ่ะมาดูกันดีกว่านะคะ อันนี้มันก็จะแยกเป็น3ชิ้นให้ก็คือเป็นชิ้นด้านหลัง ชิ้นด้านข้างและชิ้นด้านข้างค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ผมจริงเนี่ยค่อนข้างตรงมากๆนะคะ หรือว่าผ่านการไดมาอย่างสวยหรูก็แนะนำนะคะ สามารถที่จะติดได้เลยวิธีการติดก็เหมือน hairpiece หยิกๆที่ผ่านมาทั้งหมดนะฮะ แต่เราจะเริ่มจากด้านหลังก่อน โอเค แล้วก็มาด้านข้าง ก็จะเป็นอีกหนึ่งมิติแห่งความยาวของเส้นผมที่หลอกลวงผู้ชายสุดฤทธิ์ ข้าง ตรงมาก เป็นคนตรงๆค่ะ อันนี้ผมจริง คือถ้าเกิดเราผมตรงอ่ะ แล้วเราทำอย่างเงี้ยมันดีนะ เพราะมันยาวแบบยาวมากอ่ะ เห็นปะ กลายเป็นผู้หญิงผมยาวแล้วก็แบบดูเซ็กซี่อ่ะ สวย ซึ่งเดี๋ยวจะหาโอกาส <laughs> ทำให้ผมยาวตรงดูนะคะ โอเค มาอีกอันนึงเป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็น hairpiece ที่คล้ายๆวิกก็คือติดบนหัวแปะไปเลยเนี่ยเขาจะมีหน้ามาให้เราด้วย อ่ะ มาค่ะ มาดูวันนี้กันนะคะ เขาเรียกว่าเป็น hairpiece ที่ติดเสริมผมตรงของเรา จัดข้างหน้าม้าของเราให้ดี <laughs> นี่เลย นี่ก็เป็น hairpiece แบบ hairpiece ยุคใหม่เป็น hairpiece ที่แปะข้างบนไปเลยก็ดีนะคะทำให้เราไม่ต้องเก็บผม เพราะว่ามันแตกต่างกับวิกตรงที่ว่าวิกเราต้องเก็บผมถักปงถักเปียให้เรียบร้อยก่อน แต่อันนี้คือแปะทับไปเลยค่ะ ซึ่งก็ดีก็เป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนลุคดีนะถามว่ากล้าใส่ไปข้างนอกไหมก็ไม่ค่อยกล้านะ เพราะว่าคือใครดูก็รู้ว่าไม่ใช่ผมแก <laughs> ใครดูก็รู้ว่าอีนี่หลอกลวงประชาชนอยู่นะคะ โอเคค่ะ เสร็จสิ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว hairpiece ชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นการแปะเสริมผมจริงเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเทปนะคะ ที่จะเป็นการ ติด hairpiece ที่เหมาะสำหรับผู้หญิงที่มิได้สระผมมาหลายวันค่ะ